สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาชมวิวกันต่อ ฟังกลอนเพลินๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ คราวที่แล้วป้าหมวกแดงแต่งกลอนอวยพรเพื่อน มาคราวนี้ป้าหมวกแดงแต่งกลอนย้อนความหลัง เคยลำบากขัดสนหนี้สินก็รุงรัง เคยกระทั่งเก็บขวดขายเสริมรายได้ไม่อายใคร ที่พูดไปไม่ได้พูดด้วยใจที่รันทด แต่เพราะรสความลำบากยากแค้นในหนหลัง นั่นแหละตัวช่วยเพิ่มเสริมให้เรามีพลัง ให้เรากล้าก้าวข้ามปัญหาได้ในทุกครา เพราะเคยจนจึงได้รู้ต้องประหยัด เพราะเคยลำบากจึงได้รู้ต้องขยัน เพราะเคยเจอปัญหามาก จึงได้รู้ต้องฝ่าฟัน เพราะมีฝันจึงรู้ว่าลงมือทำแล้วฝันนั้นจะเป็นจริง อย่าหลงเชื่อหากมีใครบางคนบอก มีพลังมีแรงดูด ให้เงินทองไหลมาหา มัวนั่งพูด มัวนั่งคิด มัวนั่งจินตนา งานไม่ทำ เงินจะมาจะไหลมาได้อย่างไร จริงอยู่บ้างบางคนอาจมีโชค อาจถูกหวยรวยเบอร์รับเงินใหญ่ แต่ถ้าเราไม่มีโชค แล้วเราจะกินอะไร ทุ่มซื้อหวยเงินไหลไป ไหลไป ไม่กลับมา อยากมีเงินต้องทำงานนะเจ้าจึงจะได้ อยากจะรวยต้องรู้เก็บนะเจ้าจักเห็นผล อยากรวยเร็วหารายได้หลายทางนะทุกคน ไม่ยากจนดอกเจ้าถ้าใช้จ่ายไม่เกินตัว หากใครเชื่อเรื่องพลังให้นั่งคิด พลังจิตแห่งความดีสิมีผล เราทำดีคิดดีไม่อับจน ยิ่งรู้บุญคุณคนยิ่งเจริญ รู้ตอบแทนพ่อแม่ที่แก่เฒ่า บุญหนุนเจ้ารุ่งเรืองแน่ไม่อับเฉา พลังความดีที่จะดูดสิ่งดีๆมาหาเรา เหมือนมีพระคอยเฝ้า เป่าพลังให้ดั่งใจ ไปหนไหนให้ไหว้พระไหว้เจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีทุกที่ทุกแห่งหน ไหว้ขออนุญาต ไหว้ขอโทษ และอย่าลืมไหว้ขอบคุณ ท่านจะเปิดทางให้ และอุดหนุนค้ำจุนเรา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเพื่อนๆ ไม่ได้โม้ ไม่ได้มาเพื่อขายของ ก็แค่อยากแชร์ประสบการณ์เป็นบทกลอน ให้เพื่อนพ้องฟังเพลินๆ เติมกำลังใจ ป้าหมวกแดงพูดไปในวันนี้ ไม่ใช่คนมีดีหรือวิเศษมาจากไหน เป็นแค่คนสู้ชีวิต ผ่านปัญหามามากมาย เป็นแค่คนประสบการณ์หลากหลายที่อยากแชร์ หากฟังแล้วชอบใจกดไลค์ด้วย หากรำคาญปิดเสียงชมวิวก็ได้หนา ป้าหมวกแดงไลฟ์สไตล์หลากหลายพาเฮฮา มีทั้งขำทั้งสาระคละกันไปนะคะทุกคน <laughs>